เอ็นโซ่ มาเรสกา ผู้จัดการทีมคนใหม่ของเชลซี แสดงความต้องการให้สโมสรเซ็นสัญญาคว้าตัวเคียร์แนน ดิวส์บิวรี่-ฮอลล์ กองกลางของเลสเตอร์ซิตี้มาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ มาเป็นตัวแทนคอนเนอร์ กัลลาเกอร์ ที่เจ้าตัวมีข่าวย้ายทีมไม่หยุด เดอะซัน สื่อชื่อดังของอังกฤษรายงานว่า มาเรสกาต้องการนำตัวดิวส์บิวรี่-ฮอลล์ ซึ่งเคยร่วมงานกันในช่วงที่มาเรสกาเป็นผู้จัดการทีมของเลสเตอร์ซิตี้มาสู่ถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์โดยกองกลางวัย 25 ปีรายนี้ เพิ่งได้รับการเสนอชื่อให้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลของเลสเตอร์ และติดทีมยอดเยี่ยมของลีกแชมเปี้ยนชิพฤดูกาล 2023-2024 ด้วยผลงานการยิง 12 ประตูและทำ 14 แอสซิสต์ มาเรสกามองว่า ดิวส์บิวรี่-ฮอลล์ มีคุณสมบัติที่เหมาะสมในการทดแทนคอนเนอร์ กัลลาเกอร์ ที่กำลังมีข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายไปแอสตันวิลล่าอย่างหนัก การดึงดิวส์บิวรี่-ฮอลล์ มาร่วมทีม จะเป็นการเสริมความแข็งแกร่งในแดนกลางให้กับเชลซี และเป็นการทำงานร่วมกันอีกครั้ง ระหว่างมาเรสกาและดิวส์บิวรี่-ฮอลล์ สำหรับการย้ายทีมของดิวส์บิวรี่-ฮอลล์ ยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติม แต่เป็นที่คาดการณ์ว่าเชลซีจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้การเซ็นสัญญานี้สำเร็จลุล่วงตามความต้องการของผู้จัดการทีมคนใหม่